ล้างน้ำล้างโฟมออกจากรถ ล้างคราบต่างๆ มันจะมีเป็นฝอยครับ ภายในกล่องปืนฉีดน้ำล้างรถแรงดันสูง มาพร้อมกับปืนครับ แบตหนึ่งก้อน แบตหนึ่งก้อน พร้อมหัว สาย พร้อมหัวปรับ พร้อมหัวปรับสองหัวครับ อันนี้เป็นแบบพุ่งไกล อันนี้แบบฉีดเป็นละอองฝอย แค่เราสวมเข้าตรง เวลาสวมครับ ดึงนี้ลดลง สวมเข้าไป เสร็จสิ้น ส่วนตรงนี้ก็เอาจุ่มในน้ำที่เราจะดูด ส่วนหัวนี้ไว้สำหรับ ส่วนหัวนี้ไว้สำหรับใส่โฟมครับ เวลาเราใส่โฟม เวลาเราใส่โฟมก็แค่สวมข้อนี้เข้าไปแทน ก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม นี่จะเป็นโฟมออก มาทดสอบความแรงของปืนฉีดน้ำล้างรถแรงดันสูงกันครับ หลังจากนั้นให้เราสวมหัว อันนี้เป็นตัวหัวพุ่งไกลครับ ทดสอบ มาทดสอบปืนกันครับ ว่าจะพุ่งไกลขนาดไหน ว่ามีความแรงหรือไม่ครับ นะครับ ห่างจากผมประมาณ 5 เมตร ฉีด นี่ครับ แรงไม่แรง อันนี้เป็นหัวฉีดแรงดันสูง หัวฉีด เป็นหัวฉีดแรงดันสูงครับ คราวนี้มาทดสอบหัวละอองฝอย ก็แค่เปลี่ยนหัว แล้วก็ทำวิธีการเดิมครับคือ กดตัวนี้ลง เพื่อที่จะสวมหัวเข้าไป ฉีดดูครับ อันนี้ไว้สำหรับล้าง ล้างน้ำล้างโฟมออกจากรถ ล้างคราบต่างๆ มันจะมีเป็นฝอยครับ เหมาะสำหรับล้างรถไม่ต้องไปง้อช่างอัดฉีดอีกต่อไปครับผม